ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปลานิลทอดผัดพริกเกลือนะครับ
ไปกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า 500,000 คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการทอดปลานะครับ วันนี้ผมใช้ ปลานิลนะครับนะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ผมบอกให้ที่ร้านเขาทำแบบทอดมาเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ต้องปรุงรสไม่ต้องทำอะไรนะครับ ใส่ลงไปทอดเลย ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับเราจะทอดปลานะครับ จนแบบสุกเหลืองแล้วก็มีความกรอบเลยนะครับโดยเราจะใช้ไฟ กลางๆนะครับ ทอดไปเรื่อยๆเนาะ ขั้นตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับนะแค่ทอดปลาแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูหลังจากที่เราทอดปลากรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ทอดปลาเสร็จนะครับนี่ แบบนี้นะครับนะค่อนข้างที่จะแบบ กรอบเนาะใครชอบกรอบมากกรอบน้อยอันนี้ก็ปรับเอานะครับ จากนั้นก็มาตั้งกระทะเลย ใส่น้ำมันลงไปนะครับนิดหน่อยไม่ต้องรอกระทะร้อนนะครับผมจะใส่ กระเทียมไทยนะครับ นี่ก็ เป็น กระเทียมไทยสับนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เราจะ เหมือนกับการเจียวกระเทียมไปก่อนนะครับขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับแต่เราต้องคอยแบบ ผัดเขาตลอดเวลานะครับบอกเลยนะครับว่าสูตรนี้นะครับอร่อยมากเนาะ ใครแบบเบื่อเมนูแบบปลานิลทอดเดิมๆนะครับแนะนำลองเมนูนี้เลยนะครับอร่อยมาก แล้วก็ทำง่ายมากๆนะครับพอสังเกตนะครับ กระเทียมของเรานะครับเริ่มเหลืองเนาะ นี่ นะครับ เริ่มเหลืองนะระวังนะครับนี่ใส่ พริกลงไปต่อเลยนะครับอันนี้ผมปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดไฟเลยเนาะปิดไฟไปเลย ผัดพริกนะครับกระเทียม ใส่พริกไปปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็ฉุนนะครับแต่ว่ามันยังมีความร้อนอยู่เนาะแล้วก็ วิธีนี้จะทำให้พริกของเรามีความหอมด้วยแล้วก็กระเทียมเนี่ยมันก็จะไม่ไหม้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะปรุงรสเลย ใส่ผงปรุงรสนะครับประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับ ตามด้วยพริกไทย นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เกลือเนี่ยประมาณ1/4ช้อนชานะครับ แต่ว่าก็ลองชิมดูทีนะครับเนาะใครชอบกระเทียมเยอะกว่านี้นะครับก็ ใส่กระเทียมเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับ แล้วผมจะเปิดไฟอีกรอบหนึ่งนะครับก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มีกลิ่นหอมเนาะ ตอนนี้นะครับรสชาติมันจะมีความเผ็ดๆเค็มๆมันๆเนาะผมก็จะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงครับนิดเดียวเนาะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ จากนั้นนะครับ ใส่ปลาลงไปเลย แล้วก็ คลุกๆนะครับ ปลา แบบนี้ ตัวปลานะครับก็จะมีรสชาติเนาะแล้วก็ มีตัวพริกเกลือเนี่ยเคลือบอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือต้นหอมนะครับ คลุกคลุกคลุก เนี่ยสังเกตว่าตัวเครื่องนะครับมันจะไม่ค่อยติดปลาอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ หอมมาก ใครไม่ชอบต้นหอมนะครับอาจจะใส่เป็นผักชีก็ได้นะครับ ประมาณนี้ง่ายมากนะครับ กับเมนู ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปลานิลทอดผัดพริกเกลือนะครับเดี๋ยวเราลองชิมกันดูครับจุดนี้ก็แบบ แห้งๆเนาะเวลารับประทานนะครับก็ คือแบบเนี่ยตักเนื้อปลานะครับแล้วก็กินด้วยกันนะครับกินกับข้าวสวยนะครับ นะ คือแบบ ตัวปลามันจะมีความแบบจืดๆใช่ป่ะครับ แล้วพอเวลากินกับตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีความออกเค็มๆเผ็ดๆหวานๆแห้งๆมีความมันๆนะครับหอมๆเนี่ย บอกเลยว่า อร่อยลงตัวมากนะครับนะ ยิ่งถ้าใครนะครับชอบปลาแบบกรอบๆนะ ทอดให้กรอบนะครับฟินมากนอกจากปลานิลแล้วเนี่ยยังใช้ปลาทับทิมปลา ช่อนหรือปลากระพงเนี่ยได้หมดเลยนะครับนะใครชอบเมนูนี้นะครับคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับหรือว่าอยากให้ทำเมนูอะไรนะครับก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ